สวัสดีครับทุกๆคนนะครับครูภานุพงศ์นะครับมีโอกาสได้ศึกษาการปริ้นโปสเตอร์ผ่านเครื่องปริ้น กระดาษขนาด A4 ของ Brother นะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำการปริ้นโปสเตอร์ง่ายๆนะครับด้วยเครื่องปริ้น Brother ที่เป็นกระดาษ A4 นะครับว่าเราจะมีวิธีการปริ้น เป็นรูปโปสเตอร์ยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมีรูปภาพหรือป้ายประชาสัมพันธ์หรือรูปภาพสื่อต่างๆที่เราต้องการที่จะปริ้นนะครับแนะนำให้ทำเป็นขนาด A4 นะครับอันนี้ก็คือผมทำไว้แล้วสำเร็จนะครับก็คือเป็นปกวารสารผมจะปริ้นผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับผมก็เปิดผ่านไปที่โปรแกรม ดูรูปก่อนก็ได้นะครับเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเลือกที่ ACDC นะครับแล้วก็เราก็จะปริ้นภาพนี้นะครับผมจะปริ้นเป็น4ส่วนนะครับก็คือเป็น4แผ่นแล้วก็มาประกอบเป็นโปสเตอร์แผ่นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว ก็ไปเลือกที่ไฟล์นะครับแล้วก็คลิกที่ปริ้นนะครับ แล้วก็ดังอื่นก็ full page นะครับ fit to page ตามปกตินะครับแล้วก็เครื่องปริ้นที่ผมใช้ก็จะเป็นนะครับ Brother DCP-T710W นะครับเป็นตระกูล Brother ก็สามารถปริ้นได้หมดนะครับแล้วก็ผมก็เลือกไปที่ Property นะครับขึ้นมา แล้วก็นะครับถ้าเราไม่ชัวร์ไม่แน่ใจยังไงเราก็ปรับไปที่ค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับมันก็จะกลับขึ้นมาค่าเริ่มต้นของมันนะครับ คุณภาพการพิมพ์นะครับเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับแบบเร็วปกติสูงหรือดีที่สุดนะครับเมื่อเราจะทำป้ายประชาสัมพันธ์ถ้ามันจะต้องสวยงามแล้วก็เลือกที่ดีที่สุดไปนะครับการพิมพ์ไร้ขอบเลือกไหมผมไม่เลือกนะผมอยากให้มันมีขอบสีขาวนิดนึงก็เลือกไปสีสันธรรมดาหรือสีสันสดใสผมเลือกไปที่สดใสก็แล้วแต่ใครชอบนะครับทีนี้ขั้นตอนที่เราจะปริ้นก็มาอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกว่า ปกตินะครับหรือว่าเราจะใช้แบบไหน2ใน1 4ใน1 9ใน1 16ใน1หรือ1ใน2คูณ2นะครับถ้าเราจะปริ้นแบบ4แผ่นนะครับก็คือ1ใน2คูณ2ตรงนี้นะครับเราก็เลือกไปเลยครับคลิกไป1ครั้งเห็นไหมครับว่าสถานะมันตรงนี้มันก็จะขึ้นกระดาษมาเป็น4ส่วน 4ส่วนแล้วนะครับ ที่เหลือก็คลิกตกลงนะครับแล้วก็คลิกปริ้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปริ้นออกมาแล้วนะครับก็รอดูสักพักหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวเราจะ สลับกล้องไปที่ กระดาษที่ออกมานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่เราจะปริ้นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบ9แผ่นนะครับก็คือแบบใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับก็คือเป็นแบบแถวละ3แผ่นก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรก็คลิกไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิกไปที่ปริ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่ตามความพอใจนะครับแต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนตรงไหนครับเปลี่ยนตรงนี้ครับ1ใน2คูณ2นะครับก็คือ4แผ่นเป็น1ใน3คูณ3นะครับก็จะเป็นลักษณะ9แผ่นขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็สั่งปริ้นไปเลยนะครับ ผมสั่งปริ้นต่อไปเลยนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวก็เรามารอดูนะครับว่ากระดาษที่มันออกมาจากเครื่องปริ้นนั้นจะเป็นยังไงนะครับ
หลังจากที่เรา สั่งปริ้นออกมาแล้วนะครับ เครื่องปริ้นก็จะทำการปริ้นตามที่เรา สั่งออกมานะครับ อันแรกผมก็จะทำเป็นแบบ4x4 แผ่นนะครับ เห็นไหมว่าครับว่ามันจะออกมาเห็นไหมกระดาษ A4 คู่กันแบบนี้นะครับ ข้อดีของ brother อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะมีเส้นเผื่อมาให้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเส้นปะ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 ตรงหัวเด็กนักเรียนนะครับ ก็เราก็ทำการแปะกาวนิดนึงนะครับ แล้วก็นำ กระดาษมาต่อกันนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้รูปที่ใหญ่ขึ้นจากกระดาษ A4 ธรรมดาแล้วง่ายๆ เห็นไหมครับ แบบนี้อยู่ที่เราออกแบบว่าเราทำสวยไหมหรือยังไงขนาด 9 แผ่นก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้อง นำมาต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเขามีเส้นมีอะไร แทบจะไม่ต้องอะไรเลยคือปริ้นออกมาแล้วก็แปะกาว ก็จะได้รูปขนาดใหญ่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอปริ้นเสร็จเดี๋ยวผมจะติดให้ดูระหว่างขนาด4แผ่นต่อกันกับ 9 แผ่นต่อกันจะเป็นขนาดยังไงนะครับ ครับและนี่ก็คือนะครับขนาด 4 แผ่นนะครับที่เราปริ้นแล้วนะครับ ออกมาก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็นำ2แผ่นนะครับมาแปะกันนะครับ แปะกาวนะครับ เพื่อจะให้ได้นะครับ แปะ คู่บนคู่ล่างเมื่อได้แล้วก็นำมาแปะกันให้เรียบร้อยเราก็จะได้โปสเตอร์ขนาด 4 แผ่นกระดาษ A4 นะครับที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ทำได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือขนาด 4 แผ่นนะครับ เดี๋ยวส่วนขนาด 9 แผ่นเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูหลังจากเสร็จสิ้นนี้นะครับ ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นขนาด3x3 นะครับ ก็คือ 9 แผ่นนะครับ เราก็จะได้โปสเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะติดนะครับประกอบรูปเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูอีกสักครู่นะครับ ครับ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการปริ้นโปสเตอร์จากเครื่องพิมพ์ brother นะครับ ด้วยการใช้ การปริ้นแบบ4x4 แล้วก็3x3 นะครับ 4x4 ก็คือ 4 แผ่นนะครับก็คือรูปกลางนะครับส่วน 3x3 9 แผ่นก็คือรูปขวามือนะครับส่วนรูปซ้ายมือนะครับก็คือรูปขนาด A4 ปกติเห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้เครื่องปริ้น brother นะครับเครื่องปริ้น A4 ธรรมดาธรรมดาของพวกเรานี้นะครับปริ้นเป็นโปสเตอร์สามารถแปะตามบอร์ดต่างๆได้ง่ายๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับหากว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับอย่าหยุดการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับผมเองก็ เคยทำ ขนาดโปสเตอร์จากเครื่องปริ้นเนี่ยนะครับ A4 เนี่ยยาวได้ถึงขนาด4 เมตรกว่าเดินกีฬาสีได้สบายเลยนะครับก็คำนวณอัตราส่วนของภาพให้ดีนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงแนะนำแบบปริ้นแบบ4แผ่นแล้วก็9แผ่นนะครับที่เห็นอยู่อาจจะไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมรีบติดจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าติดดีๆหรือใช้กระดาษแข็งกระดาษโฟโต้ในการทำก็จะสวยมากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
At our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure.